เราเรามองว่าโครงสร้างพื้นฐานกับความมั่นคงของบริษัทเนี่ยเราเก่งพอเราแกร่งพอเรามีความพร้อมพอที่จะไปยืน top ห้าขายตรงไทยแบบยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองแล้วว่าถ้าเน้นการขายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอละเพราะเป้าหมายของเรามันใหญ่กว่า สี่ถึงห้าร้อย ล้าน
อ่า
เป้าหมายคือเราต้องการทำยอดต้องจับมือนักธุรกิจนะครับทำยอดขายรวมทั่วอาเซียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวันนั้นถ้าทำถึงเนี่ยมันเพียงพอคำว่า top ห้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Happy มองตอนนี้คือเราต้องการสร้างแล้วก็พัฒนาผู้นำครับสิ่งที่เตรียมไว้ปีนี้ก็คือโอกาสในการทำตลาดช่องทางใหม่ๆนะครับให้กับฐานสมาชิกของเราแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่ม วัยรุ่นนะครับวัยทำงานหรือวัยวัยลูกหลานสมาชิกส่วนออฟไลน์แน่นอนครับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทิ้งเลยนะครับเห็นเห็นผมเป็นคน gen ใหม่นะครับจริงๆเนี่ย ออนไลน์ถึงแม้ว่า Happy จะมีระบบออนไลน์ที่ว้าวดูว้าวมากดูมันมีโอกาสมากๆเลยอะครับเอ่อหลายๆแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยครับ แต่จริง Happy เราก็ยังคงมองว่าออนไลน์คือเครื่องมือ
อืม
เป็นเครื่องมือที่เอ่อทำให้ใช่ครับทำให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าไปยังผู้บริโภคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนใหม่เข้ามาเขาจะไปสร้างยอดขายได้ทันทีก็ไม่แน่นะครับเอ่อ
เข้าถึง
Happy MPM เนี่ยอาจจะชื่อนี้อาจจะไปเป็นเอ่อชื่อที่โด่งดังในตลาด mlm โลกก็ได้ในอีกห้าปีข้างหน้า
อืม
ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ยเราเองก็ถือว่ามีนิมิตหมายนะครับที่ดีนะครับสำหรับ partner ของเรามีการเปิดสาขาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็
อ่า
เปิดสาขาใหม่ของ Happy MPM เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสาขาเช่านะครับเป็นการลงทุนนะครับซื้ออาคารพาณิชย์
โอ้
ในอำเภออรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอเมืองตรังนะครับจังหวัดตรังเพื่อเป็นศูนย์กลางของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนล่างนะครับมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่จะมีเรียกว่ามีลู่ทางในการทำธุรกิจนะครับสำหรับลูกหลานสมาชิกในช่องทางใหม่ๆนะครับใน
โอ้
อีคอมเมิร์ซ ก็ดีนะครับมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงได้มีโอกาสนะครับจับมือเป็น partner กับ TikTok เมืองไทยด้วยนะครับ Happy ก็ถือว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นเอ่อ เอ็ม ซี เอ็น นะครับเจ้าแรกของในธุรกิจเครือข่ายเลยก็ว่าได้ถือว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแห่งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เป็นปีที่เราได้มีการจับมือกับสถาบันผู้นำนักธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเรียกว่าเสริมสร้างนะครับทักษะนะครับที่จำเป็นกับนักธุรกิจเจนใหม่ๆหรือว่านักธุรกิจกลุ่มใหม่ที่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นการปูความพร้อมนะครับสำหรับกลยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าความพร้อมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำให้เรามีโอกาสนะครับที่จะเติบโตแบบทวีคูณในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยครับปีที่แล้วก็มีการเปิดสาขาเพิ่มนะครับตรงข้ามมุกดาหารสาขาสวรรณเขตนะครับก็
อ่า อ่า
ถือว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในสปป.ลาวแห่งใหม่เลยครับกัมพูชานะครับปีที่แล้วเนี่ยจริงๆกัมพูชาเนี่ยเอ่อเป็นปีที่
อ่า
สาขาของเราทำนิวไฮมาสามปีติดต่อกันแล้ว
นิวไฮในด้าน
ยอดขาย
อ่า
อีกหนึ่งข่าวดีนะครับก็คือปีที่แล้วมีการไปจดทะเบียนบริษัทนะครับที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ได้อย.สินค้าของมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับเราคาดหวังมากว่าในกลุ่มประเทศพี่น้องอาเซียนเนี่ยนะครับเรามีโอกาสนะครับมีโอกาสเอ่อเป็นอีกหนึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญทำให้เราสามารถเป็นองค์กรที่ใช้คำว่าทะลุ หนึ่งพัน ล้านแรกได้ครับปัจจุบันเนี่ยก็ยอดขายก็ค่อยๆเติบโตขึ้นแบบขั้นบันไดนะครับตอนนี้ทีมกฎหมายของเราทีมฝ่ายต่างประเทศก็ดูความเป็นไปได้นะครับความเป็นเอ่อความเป็นไปได้ที่จะไปจดทะเบียนบริษัทแล้วก็ทำเรื่องนะครับเอ่อทำเรื่องของเอกสารสินค้าให้ถูกต้องนะครับอาจจะเริ่มจากการไปเปิดสาขาที่ด่านแม่สอดก่อนเอ่อคาดหวังว่าทีมงานบริหารแฮปปี้นะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะได้ไปกล่าวคำว่ามิงกระบาครั้งแรกในปีนี้ที่
ครับ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้แฮปปี้ยังโตเติบโตต่อเนื่องครับ
ครับเอ่อต้องบอกว่า หลายๆท่านที่อยู่ในแวดวงธุรกิจนะครับจะเมื่อเมื่อทราบชื่อ Happy MPM เมื่อมีคนกล่าวถึง Happy เนี่ยจะคิดว่าเป็นบริษัทเก่าแก่ใช่ครับเราเก่า แต่คำว่าเก่าเนี่ยมันสื่อถึงคำว่าเก่า
อืม
นะครับไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาต่างอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับปัจจัยต่างๆเนี่ย Happy MPM พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถผ่านมาได้ทุกวิกฤตตลอดสามปีย้อนหลังที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเราลงทุนหนึ่งโรงงาน นะครับโรงงานชื่อว่า Happy Industry นะครับ and Laboratory จำกัดนะครับปัจจุบันก็ผลิตสินค้าทุก เอส เค ยู ให้กับ Happy นะครับในเมืองไทยนะครับจะมาจากโรงงานของเราทั้งหมดนะครับโรงงานของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานนะครับ
อืม
จี เอส พี เอช นะครับ
อืม
เอ่อ ฮาลาลนะครับมาตรฐานต่างๆซึ่งมาตรฐานโรงงานเราไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเราก็โปรโมทภายในนะครับแล้วก็ตั้งใจนำโรงงานเนี่ยนะครับมาผลิตสินค้าที่ดีให้สมาชิกต่อยอดทำธุรกิจได้จริงนะครับต่อมาคือลงทุนคลัง นะครับระบบคลังสินค้าเนี่ยเรียกว่าจัดการออเดอร์ทุกอย่างแล้วเชื่อไหมครับว่างบประมาณในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์คลังเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเป็นพันๆล้านนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราพัฒนาออกมาเนี่ยนะครับ ซอฟต์แวร์ของเราบวกกับระบบคลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ แบรนด์ใหญ่ๆนะครับแบรนด์ใหญ่เนี่ยก็ให้สมาชิกเขาไม่ได้นะครับเอ่อเราเคลมได้นะครับว่าคลังสินค้าของเราเนี่ยระบบฝากแล้วกันนะครับระบบฝากเรียกว่า Happy ภายในเรียกว่า วี ไอ พี Stock นะครับระบบฝากสินค้าของเราเนี่ยสามารถเลือกรับได้ที่ยี่สิบกว่าสาขาของเราในประเทศไทยครับถามว่าเอ่อเมื่อไหร่คืนกำไรล่ะภาระเยอะไหมลงทุนเยอะไหมแบบนี้ลงทุนเยอะนะครับแต่เราไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่เราลงทุนไปจะได้กำไรกลับมาปีนี้ปีหน้าเรา Happy เนี่ยเป็นองค์กรที่มีการมองการไกล
ครับ
นะครับมีการมองการไกลเรามองว่าสิ่งที่เรามีปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการ set standard set มาตรฐานของธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยใหม่เลยก็ได้นะครับธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นอาจต้องมีสิ่งที่
อืม
Happy มีให้กับสมาชิกปัจจุบันเพื่อให้เขาเนี่ยทำงานได้ง่ายกว่าเรามองถึงนั้นมากกว่าต้องบอกว่าหลายท่านเคยจะได้ซึมซับธุรกิจ Happy นะครับแล้วก็อาจจะคิดว่าของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยนักขายนะครับซึ่ง นั่นคือเรื่องจริง นะครับ การขายเนี่ยการที่มีองค์กรนักขายเยอะการที่มีฐานลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะๆนะครับจะจะผ่านนักธุรกิจตัวแทนอิสระก็ดีหรือว่ามาซื้อซ้ำที่ยี่สิบกว่าสาขาของเราก็ดีเนี่ยต้องบอกว่าตรงเนี้ยเป็นความมั่นคงให้กับธุรกิจของเรา
อืม
นะครับซึ่งเราไม่ทิ้งตรงนี้แน่นอน
ครับ
นะครับไม่ทิ้งก็ยัง ส่งเสริมประสบการณ์การดูแลลูกค้าที่ดีนะครับส่งเสริมให้นักขายเนี่ยทั้งออนไลน์ออฟไลน์หรือไฮบริดหรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยให้เขาได้มีเครื่องมือที่จะไปเพิ่มยอดขายได้ หลายๆเท่านะครับวันนี้เติบโตกับสินค้ากลุ่มนี้แล้วนะครับถ้างั้นอยากหยิบสินค้าอีกกลุ่มนึงเนี่ยไปเติบโตในช่องทางการขายเดียวกันอันนี้ไม่ทิ้งแน่นอนการขายนะครับอย่างไรก็ตามครับว่าในธุรกิจเครือข่ายคำว่าเครือข่ายเนี่ยคือเรื่องของสายสัมพันธ์นะครับคือเรื่องของการ คือเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์ของคน
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆคนเนี่ยมีศักยภาพมากนะครับถ้าทำให้คนมีความหวังมีความฝัน นะครับติดอาวุธนะครับพัฒนาศักยภาพนักธุรกิจเนี่ย มันจะไปได้ไกลมากธุรกิจของเรานะนะครับโมเดลธุรกิจเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าถ้าเรามีแต่การส่งเสริมการขายอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันอาจเติบโตแบบทีละก้าวหรือว่าอาจจะมี
ครับ อืม
ceiling อยู่นะครับแสดงว่า ceiling ก็คือยอดขายต่อปีเนี่ยถ้าเราเน้นขายอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันจะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้านถือว่าเก่งสุดๆละ
แค่นั้น
แค่นั้นนะครับคือถ้าเน้นการขายอย่างเดียวเนี่ยนี่คือ ceiling นะครับ สี่ถึงห้า ล้านต่อปีซึ่งถามว่า Happy MPM เนี่ยเรา เรามองว่าด้วยอายุของบริษัทของเราครับด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ลงทุนไปตลอด สามถึงห้า ปีย้อนหลังเนี่ยเรามองว่าเราไปได้ไกลกว่าคำว่า สี่ถึงห้าร้อย ล้าน
อืม
เรามองว่า พันล้านเนี่ยมันคงเป็นที่ Happy MPM หนึ่ง สอง สาม อาจจะเป็นบริษัท เอ บี ซี นะครับแต่ สี่ ห้า มันควรจะเป็น Happy MPM เราเรามองว่าโครงสร้างพื้นฐานกับความมั่นคงของบริษัทเนี่ยเราเก่งพอเราแกร่งพอเรามีความพร้อมพอที่จะไปยืน top ห้าขายตรงไทยแบบยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองแล้วว่าถ้าเน้นการขายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอละเพราะเป้าหมายของเรามันใหญ่กว่า สี่ถึงห้าร้อย ล้าน
อ่า
เป้าหมายคือเราต้องการทำยอดต้องจับมือนักธุรกิจนะครับทำยอดขายรวมทั่วอาเซียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวันนั้นถ้าทำถึงเนี่ยมันเพียงพอคำว่า top ห้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Happy มองตอนนี้คือเราต้องการสร้างแล้วก็พัฒนาผู้นำครับถ้าวันนี้เน้นนักขายเนี่ยจะเติบโตทีละก้าว
อืม
แล้วก็ไปเจอ ceiling แต่ถ้าสร้าง กับพัฒนาผู้นำหรือว่าส่งเสริมนักธุรกิจเครือข่ายจะเติบโตแบบทวีคูณไปสู่ หนึ่งพัน ล้านได้ครับ บริษัทก็ต้องเข้าใจแล้วก็บริหารความสมดุลได้ดีความสมดุลคือสมดุลนักขายนักธุรกิจตลอดจนผู้บริโภค
อ่า
ส่วนบริษัทเองก็ต้องขายความโปร่งใส ขายความจริงใจถ้าสี่องค์ประกอบนี้สมดุลนี้มันได้ครับคำว่าบ้านหลังสุดท้ายมันเป็นไปได้กับทุกธุรกิจจริงๆนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
Happy MPM เราต้องบริหารสมดุลตรงนี้ให้ได้ นะครับซึ่งตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยผมว่า Happy MPM ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้มาพูดว่ามันบ้านหลังสุดท้ายได้ยังไงต้องดูเรื่องของ
องค์ประกอบ
องค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วก็ อายุนะครับอายุบริษัทตลอด ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่ผมมารับไม้ต่อการดูแลสมาชิกนะครับต่อจากคุณพ่อแม่เนี่ย ผมไม่ได้มาเพื่อ ไม่ได้จะเข้ามาเพื่อต้องมาทำธุรกิจตรงนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังเรื่องของตัวเลขผลกำไรนะครับแต่เข้ามาเพื่ออยากสานต่อปณิธานที่คุณพ่อได้สร้างไว้
ปีหกเจ็ดเนี่ยถูกท้าทายด้วยปัจจัยหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจหรือไม่ เรื่องของคนก็ยังไม่เข้าใจคลุมเครืออาจจะเหมารวมว่าเป็นธุรกิจเดียวกันหรืออะไรหรือเปล่าพอปีหกแปดเนี่ยภาพมันจะเป็นยังไงบ้างครับคุณมิกพอมีมอนิเตอร์ไหมฮะ
ครับต้องบอกว่าปีหกเจ็ดจริงๆผมอยากจะขอบคุณปีหกเจ็ดนะครับเพราะว่าผมมองว่าคือ สังคมไทยเนี่ยได้มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ ธุรกิจเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมีเส้นบางๆอยู่ตอนนี้ ผมว่าคนส่วนใหญ่รู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหกแปดถ้าธุรกิจไหนนะครับ เน้นขายความจริง
ขายความจริง
ขายความจริงผมเชื่อว่าธุรกิจนั้นเนี่ยมีโอกาสเติบโตแน่นอน
ความจริงคืออะไรครับ
ความจริงคือความโปร่งใสอะครับไม่ได้ขายฝัน นะครับไม่ได้มีการทำธุรกิจในลักษณะของการปลุกระดมระดมทุนนะครับต้องปิดใหญ่นะครับถ้าเราขายความจริงได้เนี่ยนะครับยอดมาต่อเนื่องแน่นอน
อืม
นะครับซึ่งธุรกิจนะครับที่ขายความโปร่งใสได้ในปีนี้นะครับขายความจริงใจเนี่ยนะครับผมว่าเติบโตแล้วก็คำว่าขายความจริงเนี่ยตั้งแต่จริงแต่จริงสินค้านะครับ ฉลากนะครับต้องไม่บิดเบือนสินค้าต้องมีคุณภาพจริงนะครับ การขายฝันก็เหมือนกันนะครับถ้าขายฝันรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละนะครับขายฝันเสร็จต้องรับผิดชอบความฝันด้วย
อืม
ต้องให้วิธีการในการทำงานที่เป็นไปได้จริง
เออ
นะครับให้กับคนใหม่ที่ตามมานะครับจริงๆธุรกิจเราก็มีอยู่แค่นี้แหละครับบริษัทความมั่นคงของบริษัทนะครับสินค้าแผนถ้าเรานำเสนอข้อมูลแบบตรงไปตรงมาได้เนี่ยนะครับผู้คนเนี่ยจะมาเพราะความจริงใจของเราจะมาเพราะความน่าเชื่อถือของเราสิ่งที่เตรียมไว้ปีนี้ก็คือโอกาสในการทำตลาดช่องทางใหม่ๆนะครับให้กับฐานสมาชิกของเราแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่ม วัยรุ่นนะครับวัยทำงานหรือวัยวัยลูกหลานสมาชิกส่วนออฟไลน์แน่นอนครับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทิ้งเลยนะครับเห็นเห็นผมเป็นคนเจนใหม่นะครับจริงๆเนี่ย ออนไลน์ถึงแม้ว่า Happy จะมีระบบออนไลน์ที่ว้าวดูว้าวมากดูมันมีโอกาสมากๆเลยอะครับเอ่อหลายๆแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยครับ แต่จริง Happy เราก็ยังคงมองว่าออนไลน์คือเครื่องมือ
อืม
เป็นเครื่องมือที่เอ่อทำให้ใช่ครับทำให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าไปยังผู้บริโภคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนใหม่เข้ามาเขาจะไปสร้างยอดขายได้ทันที
เข้าถึง แฮปปี้ยุคใหม่เนี่ย จุดเด่นคืออะไรมั่งครับ
ครับ เออต้องบอกว่าหลายท่านนะครับอาจจะเข้าใจผิดว่าแผนธุรกิจของเราเนี่ยเป็นแผนแบรี่แบบดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มธุรกิจก่อตั้งมาเลยจริงๆไม่ใช่นะครับเรามีการเอ่อ เปลี่ยนนะครับไม่ได้ปรับด้วยนะฮะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเหรอครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนแผนธุรกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อื
นะครับเป็นแบรี่รูปแบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาเครือข่ายจะเรียกว่าปมปมในแผนการตลาดเนี่ยนะครับมันถูกแก้ไปหมดเลย
ม ครับ แก้ปม อืม
นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแฟร์นะครับตรงไปตรงมากับผู้นำด้วยนะครับนั่นคืออย่างแรก
ครับ
จุดแข็งของเราที่สองเลยนะครับ นอกจาก แผนจริงๆที่มันมันเอื้อต่อการสร้างกระแสเงินสดต้องบอกว่าแผนเนี่ยตอนที่คุณพ่อคุณแม่ออกแบบมาเนี่ยนะครับเข้าใจจากคนที่มี เป็นพนักงานเซลล์มาก่อนนะครับเป็นเซลล์จนเปิดบริษัทเซลล์ด้วยนะครับแล้วก็ทำงานเป็นทำงานเป็นพนักงานธนาคารแบงก์ด้วยนะครับทั้งสองท่านเลยก็เข้าใจว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยสิ่งที่ต้องการมากสุดคือน้ำเลี้ยงนะครับน้ำเลี้ยงในการทำธุรกิจกระแสเงินสดนั่นแหละครับ
อ่า อืม
ก็เลย มีการออกแบบแผนเนี่ยนะครับให้ คนใหม่ได้ตังค์ไว
อืมพูดง่ายๆแผนหน้าจ่ายเยอะ
พูดง่ายๆ ใช่แผนหน้าจ่ายเต็มที่เลยนะครับแผนหน้าจ่ายเต็มที่เลยแล้วก็แผนหลังเนี่ยนะครับก็ออกแบบให้คนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะครับต้องยิ่งกลับมาดูแลคนใหม่ที่เข้ามา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะจ่ายแผนหน้าเยอะมากๆนะครับปัจจุบันเท่าที่เห็นเนี่ยบริษัท top ยี่สิบ top สามสิบ สี่สิบเนี่ย Happy จ่ายเยอะสุด คุณพ่อคุณแม่บอกเสมอว่า คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ Happy แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวผมนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ Happy เอ็ม พี เอ็ม แท้จริงคือนักธุรกิจของเรา
อืม
ครอบครัวผมเนี่ยเป็นเพียงแค่ คนดูแล
อืม
ดูแลให้ธุรกิจเนี้ยไปต่อได้ดูแลให้ธุรกิจเนี้ยไปถึงลูกหลานเขาได้มากกว่านะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำมาตลอด สามถึงห้า ปีหลังนั่นคือเรื่องจริงครับเงินที่ได้มาจากการประกอบธุรกิจ Happy กลับมาเป็นโรงงานนะครับสินค้ากลับเป็น fulfillment ให้เราสามารถทำตลาดแบบไร้พรมแดนให้เราสามารถไปที่มาเลเซียได้พนม กัมพูชาได้สปป.ลาวได้นะครับแล้วก็รวมถึงระบบสาขาต่างๆที่ผมได้พูดมานะครับเพราะฉะนั้นการมอบนะครับการลงทุนเพื่อนักธุรกิจเนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเรามีสิ่งที่ ขายตรงควรมี
ควรมี
ควรมี
อะไรบ้างครับที่ควรมี
ครับ หนึ่งนะครับอะไรที่เป็นภาระของนักธุรกิจครับเช่นการสต็อก นะครับการจัดการคลัง นะครับพื้นที่สำนักงานสาขานะครับตลอดจนบุคลากรสตาฟที่สามารถเป็นตัวแทนของบริษัทได้ในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างเอ่อแล้วก็กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์เนี่ยก็คือต้องเน้นหลายๆบริษัทนะครับหลายที่เนี่ยทุกธุรกิจนะครับ ก็มีกลยุทธ์ที่หลากหลายนะครับแต่ทุกกลยุทธ์เนี่ยต้องเต็มไปด้วยความจริงและความโปร่งใส นะครับ Happy ต้องบอกว่ามีสิ่งที่เครือข่ายควรมีและเรามีครบด้วย
อืม
นะครับแล้วก็หวังว่า ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นองค์กร เอ่อ เก๋า นะครับองค์กรเก๋านะครับที่มีอายุเกือบเกือบสามสิบปีแต่สามารถสร้างบรรทัดฐานใหม่ ในการประกอบธุรกิจ mlm ได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับเรามองว่าศักยภาพของเราเนี่ยมีโอกาสเป็น global brand
อืม
นะครับวันนี้มีทั้งหมด สี่ประเทศที่เราเข้าไปจดทะเบียนนะครับมีอสินค้าเนี่ยในห้าปีข้างหน้านะครับในวันที่เราอาจจะเป็น
อ่า
top ห้าแบบยั่งยืนและ top ห้าแบบยั่งยืนแล้วเนี่ยเรามองว่าความพร้อมของเรา นะครับโน้ตฮาวของเราทีมงานของเราเนี่ยตลอดจนผู้นำของเราสามารถทำให้ Happy MPM เนี่ยเป็น global brand ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับเอ่อ Happy MPM เนี่ยอาจจะชื่อนี้อาจจะไปเป็นเอ่อชื่อที่โด่งดังในตลาด mlm โลกก็ได้ในอีกห้าปีข้างหน้า
อืม ธุรกิจเครือข่ายต้องมี ให้ครบ มีอะไรบ้างและควรมีอะไรบ้างเมื่อกี้ควรมีพูดไปแล้วอะไรต้องมีให้ครบมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ ควรมีนะครับควรมีก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งเนาะคลังสต็อก สาขาอะไรที่เป็นภาระของ นักธุรกิจเนี่ยนะครับบริษัทต้องลงทุนให้เขานะครับแล้วก็ ครบเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยองค์ประกอบสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์
อืม
ครับสุดท้ายแล้วที่ควรมีคือวิสัยทัศน์ของผู้ประกอบการ ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็เข้าถึงธุรกิจเป็นอย่างดีถ้าเรามี mindset ที่เน้นแต่ผลกำไรหวังลงทุนต่างๆไปแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงได้ ผลประกอบการคืนเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่สามารถมีผลกำไรเป็นตัวชี้วัดได้
อืม
นะครับธุรกิจนี้ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ระยะเวลาและต้องเชื่อมั่นในคน ถ้าเราไปคาดหวังว่าวันนี้ลงทุนและจับมือผู้นำผู้นำต้องได้ยอดกลับมาคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม
สภาวะแวดล้อมที่ผู้นำต้องโดนแรงกดดันจากการบีบบังคับยอดขายมันจะมหาศาลขนาดไหน
อืม
เขาไม่สามารถเปล่งศักยภาพออกมาได้
ครับ
แต่ที่ Happy MPM เนี่ยเรามองว่า เราเรา มี vision คือการได้อยู่เคียงข้างการใช้ชีวิตของสมาชิกเอ่อที่นี่คงไม่ได้มีองค์ประกอบของเรื่องของตัวเลขนำแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อทุกอุปสรรคทุกปัญหาเนี่ยนะครับเอ่อเราเองก็มีความเข้าใจนะครับบริบทของการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างดีนะครับ vision ของเราเนี่ยเอ่อสามารถไปต่อได้นะท่านที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาทั้งชีวิตนะครับเอ่อไม่ใช่ง่ายนะครับการที่เราทำเรียกว่าธุรกิจเครือข่ายคืออาชีพเนี่ยเอ่อการที่เราต้องโดนปฏิเสธในทุกๆวัน นะครับการที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจธุรกิจจะมีคำพูดลบๆทำให้เราต้องเจอคำพูดที่บั่นทอนมาตลอดแต่เราก็สามารถยืนหยัดกับธุรกิจนี้มาได้ ยืนยันว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลธุรกิจที่สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ไปต่อได้เราแค่มาปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอนะครับแล้วก็เน้นให้เหตุผลกับวิธีการนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธโอกาสหรอกครับ นะครับธุรกิจเครือข่ายไปต่อได้แน่นอนนะครับแล้วก็เมื่อพูดถึงธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือธุรกิจแบบระยะยาวนะครับ Happy MPM เป็นธุรกิจที่มีเครดิตดี นะครับเครดิตดีหมายหมายถึงว่าเรื่องของการบริหารจัดการเงินการจัดการระบบหลังบ้านนะครับ vision ของเราที่มีต่อธุรกิจนี้สิ่งที่เราได้ปูทางไว้นะครับเพื่อเป้าหมาย global brand ของเรานะครับเป้าหมาย global brand เนี่ยคือระยะไกลนะครับระยะสั้นเนี่ยสองปีนี้ต้องก้าวขึ้นสู่ top ห้าให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านที่กำลังมองหานะครับทางเลือกธุรกิจที่ดีกว่า มองหาบริษัทที่เป็น ดี เอ็น เอ ขายตรงแท้นะครับเป็นขายตรงไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเก๋า เก๋ากับเก่งผมมองว่า Happy MPM ไม่แพ้แล้วก็เป็นทางเลือกธุรกิจที่ดีกว่าแน่นอนครับ